พลตรีสุภฤกษ์สถาพรผล ผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่หนึ่ง และจิตอาสาพระราชทาน พร้อมด้วยประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขาพลมหนึ่ง ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสวนสาธารณะหนองนายั้ง ตำบลสะเดียง อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยร่วมกันกำจัดผักตบชวา วัชพืชกีดขวางทางน้ำ ปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบ เพื่อดูแลรักษาแหล่งน้ำ และสถานที่พักผ่อนของประชาชนในพื้นที่ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พร้อมกันนี้พลตรีสุภฤกษ์สถาพรผล ผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่หนึ่ง ได้ร่วมตรวจเยี่ยม หน่วยแพทย์เคลื่อนที่ กองพันเสนารักษ์ที่แปด และรถขวดสนามเพื่อออกให้บริการประชาชนในพื้นที่ และผู้ที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้